ชาวราศีมีนให้กับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินส่องดวงความรักนะครับในเดือนมกราคมปี2567นะครับเข้าสู่เดือนใหม่แล้วก็ปีใหม่นะฮะ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเดือนแรกถ้าทำอะไรเด่นๆแล้วก็สวยงามเนี่ยมันจะไม่ต้องไปแก้ไขแล้วก็มันจะเดินต่อยาวๆได้ตลอดปีเลยนะฮะมาดูครับเรื่องแรกครับต้องบอกก่อนว่า เงินงานความรักนะครับ ปีในช่วงเดือนนี้งานเด่นมากแล้วก็มีเงินพิเศษเข้านะครับโอเคครับมาดูเจาะดวงงานก่อนแล้วกันนะฮะ ดาวการงานนะครับในช่วงนี้มุมดาวมีงานใหม่เข้ามาหรืองานงอกเข้ามา งานพิเศษเข้ามาและข้อสำคัญคือประสิทธิภาพการทำงานถือว่าน่าพอใจนะครับ ดาวการงานของคุณคือดาวพฤหัส และดาวพฤหัสโคจรเป็นราชาโชค เดิมทีนะฮะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขารู้ว่างานดาวการงานนะฮะและแถมมันเป็นอยู่ตำแหน่งการเงินด้วยนะ เขาโคจรนะครับ เรียกว่าหมดพลังเรียกว่าพลังหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะโคจรถอยหลังก็เรียกโคจรวิปริตนะครับ แหม ดาวการ เงินและการงานนะฮะมันโคจรวิปริตนะฮะ มันเลยทำให้ เหนื่อยหน่อยกว่าจะได้อุปสรรคเรื่องเงินกับงานในช่วงที่ผ่านมาเยอะนะครับแต่ว่าหลังวันที่9มกราเป็นต้นไปแล้วนะครับดาวการงานโคจรกลับมามีสภาพ 100% เหมือนเดิมนะฮะมันจะทำให้โอกาสที่งาน เรียกว่ามีความคืบหน้าแล้วก็มีคนช่วยเหลือแล้วก็มีความสำเร็จแล้วก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ทำนะฮะถือว่าประสิทธิภาพน่าพอใจเลยนะครับ นั่นทำให้ช่วงจากนี้ไปมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานมีดวงงานเด่นมีดวงคนช่วยเหลือมีงานใหม่เข้ามา และโอกาสนะครับนี่ผมเน้น สำคัญคือโอกาส โอกาสใหม่ๆทำให้เราชื่นใจ โอกาสที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า มันมีช่องทางนะฮะ และอยากให้คว้าไว้นะฮะถ้าใครที่มาทาบทามหรือว่ามีช่องทางเงินอื่นๆนะครับที่เข้ามาผมอยากให้คุณคว้าไว้นะฮะบางทีมันมีโอกาสมาไม่ค่อยบ่อยนักแต่ถ้าเข้ามาแล้วอะไรที่ทำได้อะไรที่มันเป็นรายรับพิเศษอะไรที่มันทำให้เรามีความหวังอะไรใหม่ๆนะฮะมันจะเหนื่อยเยอะหน่อยแหละนะครับจริงๆนะปีนี้นะ เป็นปีที่โคตรเหนื่อยเลยนะฮะแต่ว่าเหนื่อยแล้วคุ้มค่าขึ้นนะฮะหรือว่าอัปเกรดชีวิตเราขึ้นมาได้นะครับจงเหนื่อยซะนะฮะ จะไม่แบบเมื่อไหร่จะสบายอยากให้คุณสบายไม่ฮะผมอยากให้คุณเหนื่อยนะครับฟังแล้วเครียดนะแต่ว่าผมมองว่า ยิ่งทำยิ่งได้อะปีนี้นะฮะยิ่งทำงานยิ่งได้ตังค์เยอะ ผมเลยมองว่าเอาตังค์ไว้ก่อนดีกว่าเนาะฉะนั้นนะครับปีนี้ฮะมันมีงานงอกเข้ามางานพิเศษงาน ใหม่ๆแล้วก็งานที่ นอกเหนือจากงานหลักนะฮะมันทำให้เรามีชีวิตเรื่องของการเงินนะฮะที่ดีขึ้นมีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่เพิ่มมากขึ้นนะครับคุณทำอะไรอยู่ สายงานของเรานะครับมันจะมีชื่อเสียงนะฮะในสายงานนั้นแล้วก็มีคนนิยมชมชอบมากขึ้นนะฮะ ก็เลยมองว่า ช่วงขวบเดือนนี้นะฮะโอกาสใหม่ๆมาโอเคคว้าไว้ ปัญหาอุปสรรคนะครับมีตามปกตินะ ปัญหาหลักๆก็คือ ในช่วงขวบเดือนนี้นะฮะคนนะครับจะ งี่เง่าเยอะหน่อยนะฮะคุณจะเจอคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานแล้วก็มาต้องทำร่วมกับเราแล้วเขาก็ทำหลุดตกหล่นหลงลืมอะไรกันนะครับคุณเจอคนลักษณะแบบนี้บ่อย และอย่างที่2คือระวังคนพวกผิดนัดนะครับเดือนนี้นะฮะ ผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดพวกนี้ก็เยอะหน่อยนะฮะข้อที่3นะครับ คนมากวนอารมณ์นะฮะกวนอารมณ์เรานะ เป็นเดือนที่ คนพูดไม่ค่อยเข้าใจหรือพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับให้สังเกตดีๆนะ เดือนมกราคมนะฮะ คุยกับใครคุณจะเจอคนที่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะพยายามอดทนหน่อยแล้วกันนะฮะพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วก็ คอยดึงเข้ามาด้วยบางทีเป็นเพื่อนร่วมงานเราฮะทำงานแล้วไม่ค่อยมีสติ แล้วก็หลงลืมบ่อยไม่ค่อยมีสมาธินะครับ ช่วงนี้เราก็เป็นช่วงที่เราอาจจะเหนื่อยๆนะครับในการที่จะดึงเขาหน่อยนะครับสำคัญครับในช่วงนี้ฮะมุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือตัวช่วยมีผู้ใหญ่เมตตา แล้วก็คนที่เป็นหัวหน้าผู้บัญชารุ่นพี่เก่าคนที่เคยดูแลกันมาครูบาอาจารย์ต่างๆนะท่านช่วยเหลือนะครับในช่วงขวบเดือนนี้ได้อยู่นะนี่ข้อดีนะครับต่อมาเรื่องเงินทองฮะดาวการเงินอย่างที่บอกว่ามีเงินเข้า มีเงินพิเศษเข้า มีเงินที่ พึงจะได้นะฮะอาจจะเป็น เงินเดือนคือเงินที่พึงจะได้นะเพราะว่า บางคนเงินเดือนถูกเลื่อนนะเดือนนี้หลายคนเลยนะฮะส่งข่าวกันมาว่าเงินเลื่อนเฉยเลยนะฮะหรือได้เงินไม่ครบ แล้วต้องไปได้กลางเดือนที่เหลืออะไรเงี้ยฮะก็มีแต่ว่าของเราไม่นะฮะของดูของเราว่าโอเคได้เงินครบตามจำนวนแต่ว่าเรื่องการเลื่อนมันมีโอกาสนะ แต่เลื่อนไม่มากนะฮะฉะนั้นก็ให้รู้ว่า ช่วงนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องเงินทองในการใช้เงินหน่อยในช่วงเดือนนี้นะฮะแต่ถ้าใครที่มีจ็อบพิเศษหรือมีงานพิเศษได้โอเคทำไปนะฮะดวงมันเด่นเรื่องของเงินพิเศษนะครับดวงมันเด่นเรื่องของรายรับที่เราคาดไม่ถึงดวงมันเด่นในเรื่องของ ถ้าเมื่อไหร่ที่ติดขัดหรือว่ามีหนี้สินนะฮะมันจะมีตัวช่วย มีวิธีที่จะหาเงินได้ทันเวลา มีวิธีที่จะเจรจาต่อรอง แล้วก็สำเร็จนะครับในตัวเลขที่เราต้องการหรืออย่างน้อยก็ พอจะสำเร็จเพราะพอจะคุ้มค่านะฮะกว่ากับสิ่งที่เราเหนื่อยไปนะครับ ว่าไปเดือนนี้เรื่องเงิน มันน่าชื่นใจนะฮะน่าชื่นใจกว่าเดิม คราวนี้มันมีรายจ่าย รายรับอันนี้เราบอกแล้วนะรายรับเข้ามาได้เต็มที่ขึ้นนะ ถ้าคุณอุดรอยรั่วที่ผมจะพูดเหล่านี้ เงินจะเหลือนะครับ หนึ่งนะฮะอันนี้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะฮะมีคนกู้ยืมนะฮะมันจะมีคน ยืมหรือว่าขอให้ช่วยนะบางคนไม่ได้ยืมนะ ขอตรงๆเลยก็ได้นะฮะ ขอให้ช่วยนะฮะ ค่านู่นค่านี้ค่านั้นให้หน่อยนะครับนี่นะต้องระวังนะฮะ ช่วยได้ก็ช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ไหวหรือว่า ช่วยแล้วเราหรือครอบครัวเดือดร้อนนะฮะคุณก็ต้องพิจารณาเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ประการต่อมา เข้าของเครื่องใช้ ส่วนตัว เดี๋ยวเสียเดี๋ยวพังเดี๋ยวหาย เดี๋ยวมีปัญหาอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นก็ต้องระวังหน่อยนะครับมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่จุกจิกแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงแล้วก็ไอ้นั่นเสียไอ้นี่พังไอ้นั่นหายอันนี้ก็เสียความรู้สึกหน่อยนะฮะก็ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะฮะข้าวของเครื่องใช้โอ้ไม่ใช่แค่ของเราคนเดียวด้วยนะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์มือถือนะฮะหรือว่าข้าวของเครื่องใช้อื่นๆนะฮะของครอบครัวด้วยนะนี่แหละที่ต้องระวังนะครับแต่ข้อดีอย่างนะมันมีโชคฟลุกนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับโชคฟลุก มีดวงแห่งเรื่องของโชคลาภฟลุกๆเข้ามา แต่ว่าเข้ามาปุ๊บมันมีรายจ่ายรออยู่ทันทีนะฮะก็ต้องระวังหน่อยนะครับเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษทีนี้ครับ ดาวราหูนะฮะ ดาวดวงนี้โคจรทับเราอยู่นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังมีไหมก็ต้องมีนะฮะหนึ่งลองคนหลอกลวงหรือโกงแล้วกันนะฮะ คนมาชักชวนลงทุนหรือว่าขอกู้ยืมไม่ได้คืนหรอกแล้วก็หรือคืนไม่ครบหรอกแล้วก็ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของไอเดียนะฮะบางทีมันมีรอยรั่ว อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นนะฮะในช่วงที่ผ่านมาซื้อซะเลยนะเดือนเงินเข้าใช่ไหมเนี่ยฮะความอยากมันจะ ให้หรือว่าเอาใช้เงินนะฮะของคุณออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ อะไรที่เราอยากนะครับก็ต้องเตือนว่าช่วงนี้ก็ค่าใช้จ่ายเยอะแต่สำคัญคือ มันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคฟลุกนี่ผมมองนะว่าถ้าใครที่แบบ ทำงานนะฮะแล้ว รับจ็อบพิเศษได้นะครับช่วงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ โอเคนะฮะ ต่อมานะฮะนี่ผมคันจมูกนะฮะ นิดนึงนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของดาวเกี่ยวข้องกับโชคฟลุกไม่พอมันมีคนให้ของขวัญให้โบนัสให้รางวัลหรือว่าให้อะไรก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าให้ทุกเรื่องเลยครับเพียงแต่ว่า มันมีคนที่ดีๆ หรือคนที่เราคนที่เรารับถือนะฮะศรัทธาครับเขาจะมอบของบางสิ่งให้เรานะครับมันเป็นได้ทั้งเงินทองหรือทรัพย์สินนะครับไอเนี่ยก็แล้วแต่ว่า แต่ละคนมันก็มีโชคแตกต่างกันนะฮะบางคนโชคเป็นทรัพย์สินเป็นสิ่งของบางคนเป็นเงินทองบางคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ยฮะในช่วงเดือนนี้จะได้ ในสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์มานะครับในเรื่องความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดช่วงนี้ดวงเด็ดนะครับ คนโสดช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ใครที่ มีคนชอบนะครับโอเคให้คุย ให้พูดนะครับ เรียกว่าให้จีบนะฮะเพราะว่าดวงความรักดีโอกาสที่จะ คุยแล้วสนิท จีบติดได้ หรือคุยแล้วมีการสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องดีนะครับมันมีดวงคนเก่าๆกลับมาด้วยนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ว่า เราจะ สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังนะฮะเพราะว่าบางทีถ่านไฟเก่า บางทีมันจุดติดแล้วมันก็ดับได้อีกนะฮะ ฉะนั้นส่วนใหญ่จริงๆคนราศีมีนเนี่ย ได้คนใหม่ๆนะฮะจะไม่แบบเก่ามากลับมาโอเคได้คุย แต่คงจะ จุดติดยากนะฮะมีนนี่ เลิกแล้วเลิกเลยไปแล้วไปเลยส่วนใหญ่นะแบบนี้นะฮะ ก็โอเคครับก็ระวังหน่อยคนเก่าๆกลับมาหรือว่ามีคนที่เคยจีบนะฮะกลับเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วความรักก็เด่นถ้าเรารู้สึกดีกับใครให้คุยโอกาสสนิทมีเชื้อมีมากขึ้น ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วนะฮะดาวความรักเด่นนะครับ ช่วงนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะครับสิ่งต้องระวังคือเรียกว่าค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่าใช้จ่ายต่างๆมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปกับคนในครอบครัวแสดงว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวมาหนักเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรื่องของแฟนนะฮะช่วงนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลดีนะฮะพอจะช่วยเหลือหลายๆเรื่องให้กับเราได้ถ้าคุณมีเรื่องเดือดร้อนใจไม่สบายใจแฟนช่วยเหลือในเรื่องสิ่งต่างๆที่เราต้องการได้ไปอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่าสรุปดวงความรักเด่น ถ้าทะเลาะเบาะแว้งเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วคุยกันได้มีดวงแฟนช่วยเหลือแล้วก็อาจจะเป็นเงินทองและทรัพย์สินหรือว่าเป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็ด้วยอย่างคือเรื่องของแฟนให้โชคให้ลาภบางทีอาจจะอะไรที่เกี่ยวข้องกับแฟน จะทำให้เรามีโชคมีลาภนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเจอครับในช่วงนี้ระวังมือที่3หน่อยนะฮะระวังจริงนะไม่เราก็แฟนอะไรก็ต้องระวังอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะฮะก็ใจเย็นๆใจหนักแน่นแล้วก็ต้องมั่นคงอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเดี๋ยวจะเดือดร้อนช็อตกันทั้งบ้านนะฮะโอเคครับไปแล้วครับโชคดีก็สุขครับเป็นกำลังใจนะครับถือว่าดวงโชคดีสวัสดีครับ